จากกรณีเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบุคคลต่างด้าว ที่มีการลักลอบประกอบอาชีพค้าขายโดยไม่ได้รับอนุญาตที่ย่านอินทามระและก็ย่านสะพานควาย สามารถจับกุมชาวต่างด้าวได้ 4 คนครับเป็นชาวอินเดียนะครับขายถั่วแล้วก็ชาวเมียนมาที่ขายเครื่องดื่มธัญพืชนอกจากนี้ก็ยังมีชาวลาวอีก 2 คนเข็นรถขายผลไม้ ซึ่งเมื่อถูกจับกุมผู้ต้องหาทั้งชาวลาวแล้วก็อินเดียต่างก็แสดงแผ่นสติกเกอร์นะครับเป็นรูปการ์ตูน เป็นการ์ตูนโดเรมอนอย่างที่เห็นในภาพด้วยนะครับแล้วก็สติกเกอร์รูปรถยนต์แบบนี้นะเอาสติกเกอร์มาโชว์อ้างว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เจ้าหน้าที่ให้นะครับเพื่อยืนยันการจ่ายเงินส่วย ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว แลกกับการไม่ต้องถูกจับกุมดำเนินคดีครับ ซึ่งเรื่องนี้เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองท่านพลตำรวจตรีเจริญศรีสสลักษณ์ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2ก็ได้เดินทางไปที่สน.บางซื่อเพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรตำรวจแจกสติกเกอร์โดเรมอนแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เปิดเผยออกมาครับว่าจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานจับกุมชาวต่างด้าวทั้ง 4 คนส่งพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อดำเนินคดี จากคำให้การนะครับของชาวลาว2คนและชาวอินเดียให้การตรงกันว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีชายใส่หมวกกันน็อกขับขี่รถจักรยานยนต์อ้างตัวว่าเป็นคนจากเจ้าหน้าที่และก็เรียกเก็บเงินค่าคุ้มครอง ซึ่งเมื่อจ่ายเงินค่าคุ้มครองไปก็จะได้รับสติกเกอร์1ใบนะฮะเป็นลักษณะแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับพร้อมกับบอกว่าถ้าหากมีเจ้าหน้าที่มาจับ ให้แสดงสติกเกอร์โดเรมอนกับสติกเกอร์รูปรถแบบนี้
ค่ะ
นะเป็นการแสดงว่าไม่ต้องถูกจับกลุ่มแล้วอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทราบชื่อหน่วยงานที่ชาวต่างด้าวทั้ง3คนอ้างถึงแล้วพบว่านะครับไม่ใช่ตำรวจแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นหน่วยงานอื่นซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้ท่านบอกว่าอย่างนี้เนื่องจากเป็นเพียงคำให้การนะครับกลัวว่าเดี๋ยวจะไประบุพาดพิงถึงแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานที่ระบุว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ โดยท่านก็ได้สั่งการนะครับให้กับผู้กำกับการสน.บางซื่อ ทำหนังสือแจ้งข้อมูลนี้ให้กับหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างนะครับไปตรวจสอบแล้ว โดยอาจเป็นไปได้ว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่อาจจะอ้างหน่วยงานตำรวจเนี่ยนะครับเพื่อเป็นช่องทางในการขุดรีดเงินจากต่างด้าวก็เป็นได้นะครับและเนื่องจากกลุ่มต่างด้าวก็แอบขายของผิดกฎหมายกลัวจะถูกจับก็เลยให้เงินไปโดยที่ไม่ทราบว่าคนของเจ้าหน้าที่เอาว่าเป็นคนของเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าเป็นกลุ่มไหน เพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าตำรวจสน.บางซื่อแล้วก็ตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 2ไม่มีพฤติการในการเรียกเก็บเงินแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ให้สติกเกอร์ไปแบบนี้แน่นอนครับ
ค่ะถามว่ามีการตรวจสอบแล้วว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจภายในพื้นที่นครบาล2แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าต้องเร่งตรวจสอบไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ทำเอง
ครับ
และถ้าเจ้าหน้าที่ทำเองเนี่ยก็ต้องลงโทษให้หนักยิ่งกว่าคนปกติอื่นทั่วไปคนธรรมดาที่ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งที่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ